สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่อง Captain DIY นะครับสำหรับ อี พี นี้นะเราจะเป็นในเรื่องของ EV News นะครับนี่ถ้าใครสังเกตก็หลังๆผมจะเริ่มแบ่งเป็น playlist นะครับที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ EV News นะครับที่เราจะมาคุยกันในเรื่องของข่าวคราวเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าทั้งในเรื่องของในประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรโปรดติดตามชมด้านในได้เลยนะครับ แต่ก่อนจะเข้าไปชมเนื้อหาด้านในนะครับ ฝากท่านผู้ชมช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่อง Captain DIY ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปเลยนะครับ จากข้อมูลใน Twitter นะครับ ในสื่อสังคมออนไลน์ยอดฮิตเนี่ยที่ทางต่างประเทศนะครับ นิยมใช้สื่อสารโต้ตอบกันนั้นนะฮะ ได้มีการทวิตถามทาง Elon Musk นะครับไปว่าทาง Tesla เนี่ยจะมาลงทุนสร้างโรงงานในประเทศอินเดียในอนาคตหรือไม่อย่างไรนั้นนะ ทาง Elon Musk ก็ตอบด้วยนะ ก็ตอบมาว่าสั้นๆเลย แต่ได้ใจความมากนะครับ บอกว่า Tesla เนี่ยจะไม่ลงทุนสร้างโรงงานในประเทศหรือสถานที่ใดๆ ที่ไม่อนุญาตให้ทาง Tesla เนี่ยประกอบกิจการขายและบริการเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าก่อนอ่าซึ่งนั่นเองนะครับก็อาจจะเป็นอีกอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ดีลกับทางอินเดียนี่มีอันต้องล่มไปนะ หรือแม้กระทั่งในอินโดนีเซียเองก็ตามนะครับที่มีข่าวว่าทางรัฐบาลอินโดนีเซียเนี่ยตกลงให้ทาง Tesla เข้าไปตั้งโรงงานที่อินโดนีเซียได้นะ แต่รายละเอียดอื่นๆเนี่ยในเรื่องของการขายรถยนต์หรือว่าอะไรพวกนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันถึงประเด็นนี้ต่อไปนะครับ เพราะว่ายังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดนะครับตอนนี้ นี่เราย้อนกลับมาดูทางฝั่งไทยแลนด์ของเรากันก่อนนะครับ หลังจากที่เราได้ทราบไปแล้วนะครับว่า Tesla เนี่ยได้เข้ามาจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทอย่างเป็นทางการในประเทศไทยไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานั้นนะครับ โดยวัตถุประสงค์ในการขายรถยนต์ไฟฟ้าเป็นหลักเลยรวมไปถึงการขายอุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับระบบกักเก็บพลังงานนั้นนะฮะก็นับเป็นเงื่อนไขแรกเลยนะของทาง Tesla ที่สามารถนำมาคิดได้ว่าเราเองเนี่ยก็อาจจะอยู่ในข่ายที่ Tesla อาจจะมาลงทุนสร้างโรงงานภายหลังก็ได้นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสิ่งแรกที่ทาง Tesla เนี่ยจะต้องดำเนินการก่อนที่จะมาทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศใดๆก็แล้วแต่ นั่นก็คือเรื่องของการที่จะต้องมี Tesla Supercharge ขึ้นมาก่อนนั่นเองนะ และเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ทางกกพ.หรือว่าสำนักงานกำกับกิจการพลังงาน และก็ทาง พี เอ นะครับหรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยได้พบปะพูดคุยกับทางตัวแทนจากบริษัท Tesla จากฝั่งสิงคโปร์นะฮะเพื่อหารือเรื่องการตั้งสถานีชาร์จในประเทศไทย จึงเป็นการตอกย้ำเลยนะครับว่า Tesla เนี่ยเอาจริงกับการที่จะมาทำตลาดในประเทศไทยนะ ซึ่งก็มีโอกาสเชื่อมโยงไปถึงการตั้งโรงงานในอนาคตนั่นเองนี่ หากทางอินโดนีเซียไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับทาง Tesla ได้นะครับ ถ้าประเทศไทยมี Tesla Official แล้วนะครับ และรวมไปถึงการมีโรงงานในประเทศไทย ผมก็ขอมโนไว้ก่อนเลยนะครับ มันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าเป็นกิกะระยอง <laughs> หรือว่ากิกะชลบุรีก็น่าจะดีนะ เป็นการตอกย้ำ อี ซี ไปเลยนะครับ งานนี้นะในอนาคตของชาติแล้วเนี่ยคงจะต้องฝากความหวังไว้กับทาง พี เอ หรือว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วล่ะครับท่านผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Captain DIY ด้วยนะครับ ถ้าอยากสนับสนุนช่องเราสามารถกดเลี้ยงกาแฟที่ใต้ description ด้านล่างได้เลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ